เงินสำรองฉุกเฉินต้องมี สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือน จริงไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การมีเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนเนี่ยก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว เพราะว่าก็เป็นจำนวนเงินที่สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของตกงาน เจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่าขายสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น สามถึงหก เท่าใช่ไหมคะ สาม เท่าเนี่ยมาจากขั้นต่ำของจำนวนเงินที่เราควรมีเพื่อให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบากในระยะสั้นค่ะ ส่วน หก เท่าเนี่ยก็เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้น หรือว่ามีรายจ่ายที่ไม่แน่นอนอย่างเช่นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่มีภาระทางการเงินที่สูงกว่าปกติค่ะ แต่การมีเงินสำรองฉุกเฉินเราไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่แค่ สามถึงหก เท่านะคะ เรามีเงินสำรองฉุกเฉินมากกว่านั้นได้ค่ะ ซึ่งอาจจะออมเพิ่มเป็น สองแสน สามแสน หรือว่า หนึ่ง ล้านบาท ก็สามารถทำได้ตามที่ตัวเองรู้สึกสบายใจได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญคือการมีเงินสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เราอุ่นใจแล้วก็พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ดังนั้นเงินสำรองฉุกเฉินจะมี สามถึงหก เท่า หรือว่ามีมากกว่านั้นเนี่ยก็สามารถจะปรับให้เหมาะสมกับความต้องการแล้วก็ความเสี่ยงของแต่ละคนได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม มาวางแผนการเงินกันเยอะๆนะคะ แล้วเราจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน